ชายจะถ่ายรูปให้นะทำตัวเป็นแค่ขาตั้งกล้องพอ
แล้วให้เขาจับอ่ะตรงนี้มุมนี้
เขาจับใช่เขาจับบางทีเขาเซลฟี่ด้วยแล้วเรา นะถือกล้องไว้ตรงนั้นนะมุมนี้นะโอเคนะเข้าไปจับแล้วเก่งแล้วก็กด กึบหนึ่งสองสามกึบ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 
มากสุดกี่รูปที่เขาใช้คุณถ่ายรูปอะ
ถ้าเป็นทริปเที่ยวก็ทั้งวันอ่ะวันหนึ่งก็เป็นพันอ่ะ
แล้วได้กี่รูป
กลับมาได้เป็นพัน
ชุดหนึ่งก็ประมาณ200
แล้วได้กี่รูปประมาณ
ชุดเดียว
ใช้จริงเหรอ3 รูป
3 รูปนี่ชีวิตผู้ชายเป็นแบบนี้คุณรู้ไหมคุณต้นหอม
ถ่ายรูปให้แฟนทีไรเนี่ยมีปัญหาทุกทีเพราะอะไร
คือถ่ายแบบที่เราชอบกับถ่ายแบบที่เขาชอบมันไม่เหมือนกัน
เป็น
ใช่ไหมมันเป็น
ผู้หญิงชอบถ่าย portrait
ปัญหาพื้นฐานเลยที่ว่าแบบผู้หญิงอ่ะจะต้องการจนกว่าเขาจะพอใจผู้ชายเนี่ย3ช็อตพอแล้วได้แล้วเราสไตล์ธรรมชาติไม่ต้องอะไรมากยืน
เหรอ
จบพอแล้ว ผู้หญิงนี่แบบเอาง่ายๆเป็นผู้ชายจะถ่ายรูปให้นะทำตัวเป็นแค่ขาตั้งกล้องพอ
แล้วให้เขาจับอ่ะตรงนี้มุมนี้
เขาจับใช่เขาจับบางทีเขาเซลฟี่ด้วยแล้วเรา นะถือกล้องไว้ตรงนั้นนะมุมนี้นะโอเคนะเข้าไปจับแล้วเก่งแล้วก็กด กึบหนึ่งสองสามกึบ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 
วันหลังบอกให้ซื้อไม้เซลฟี่ก็ได้ไหมหรือว่าอะไรไหมขาตั้งกล้องไหม
ผู้ชายชอบบ่นเนาะ
เขาอยากปล่อยมือ
อยากให้รู้ว่าไม่ได้ถ่ายเอง
ใช่อันนี้พอเขาได้ปุ๊บเดี๋ยวขอเราถ่ายบ้างทีนี้เราขอเราถ่ายเขา มามุมนี้ธรรมชาติหันมองออกไปข้างนอก ทำตัว relax อินกับบรรยากาศแล้วเราก็กดปึ๊บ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 เสร็จแล้วไป แค่นี้
ไม่แต่เขา
คือเราต้องการแค่นี้แต่ความต้องการของผู้หญิงเอาตรงนะ
ใช่
โคตรสูงเลยและบางทีเราไม่ได้ชอบอ่ะ
มันมีภาพในหัว
มันใช่ มันแต่ว่ามันเป็นเรื่อง basic ไงพอเราโตขึ้นมาปุ๊บเราก็เข้าใจแล้วทำให้เขาสบายใจทำให้เขา happy ก่อนแล้วของเรา แวบเดียวพอ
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 มากสุดกี่รูปที่เขาใช้คุณถ่ายรูปอะ
ถ้าเป็นทริปเที่ยวก็ทั้งวันอ่ะวันหนึ่งก็เป็นพันอ่ะ
แล้วได้กี่รูป
กลับมาได้เป็นพัน
ชุดหนึ่งก็ประมาณ200
แล้วได้กี่รูปประมาณ
ชุดเดียว
ใช้จริงเหรอ3 รูป
3 รูปนี่ชีวิตผู้ชายเป็นแบบนี้คุณรู้ไหมคุณต้นหอมผมเนี่ยนะจริงๆนะผมก็
ไง
บางทีแบบถ่ายรูปอ่ะนี่นะตรงนี้นะตรงนี้อ่ะถ่ายแชะโอ้ย
เข้าใจไหมครับ
นี่พี่ดูเส้นขอบฟ้าสิให้มันตรงนี่แล้วเส้นไอ้ตรงพื้นเนี่ยถ่ายมาหนูเตี้ยอะไรเอาใหม่แล้วก็คือเราไม่ต้องการให้ผู้หญิงอะอยู่ตรงกลางเราต้องการให้แบบ
ก็ใช่ไงก็จะมาเอียงไม่ได้
ใช่
ริม
มี
ใช่
มั่งอะไรบ้างเอียง
อะไรบ้าง โอ้โหคุณเอ้ยถ่ายไป100 รูปได้รูปเดียว ความต้องการสูงแบบวันหลังเอาชะจังช่างกล้องดีกว่า
รูปนั้นเราชอบไหม
ไม่ชอบ
เพราะเห็นแต่หน้าเขาเห็นแต่ชุดเขาไม่เห็นบรรยากาศเลยบางทีความสวยงามมันต้องนะองค์ประกอบใช่ไหม
บางทีต้องถ่ายขายาวเดี๋ยวขาก็สั้นคุณเราถ่ายมาเอาตรงนะ มันยาวเกิน
อ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนอยู่ที่วัดสุทัศน์เลย บางทีมันยาว
เคยเถียงไหมเคยเถียงเคยงอแงไหม
อะไรนะ คือยกมือข้างเลย
ไม่หรอก
ตบ ไม่ใช่
ขอโทษครับ
แค่ได้แค่นี้
ขอโทษครับเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่
ถ้าอย่างนั้นเป็นเรื่องทะเลาะไหมทะเลาะมีทะเลาะแบบ
ก็เขาถึงบอกว่าคุณอยากมีความสุขหรือคุณอยากถูก
ทำไมฮะ
อ๋อมีความสุขให้เงียบ
คุณจะเลือกอะไรถ้าคุณจะเลือกมีความสุขก็อย่าเถียงอย่าอะไรก็ทำตามอย่าทำตามแต่ถ้าอยากถูกต้องเนี่ยคุณอาจจะตายได้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่
อืม ใช่มันเป็นสิ่งที่เราคุยกันแค่สองคน
ใช่
ผู้ชายคุยกันได้
ไปที่ข้อต่อไปเลยค่ะ
ไป โอ้โหนะ